ลมหายใจมันติดขัดตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบเข้ามาในเพิงหลังนี้แล้ว อากาศข้างนอกว่าอบอ้าว ข้างในกลับเย็นเยือกเหมือนยืนอยู่บนลานน้ำแข็ง ผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นแบบนี้ หรือผมคิดไปเอง เมื่อคืนกว่าจะข่มตาหลับได้แทบแย่ ทั้งที่เหนื่อยสายตัวแทบขาดจากการเดินป่าทั้งวัน พลิกตัวไปมาอยู่นานกว่าสองชั่วโมง เปลือกตาก็หนักอึ้ง แต่พอเคลิ้มหลับไปได้ไม่นาน เหมือนมีใครมาสะกิด สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก มองไปรอบตัวก็มืดสนิท ได้ยินแต่เสียงจิ้งหรีดเรไร ร้องระงมแข่งกันดังระงมไปทั่วป่า ลมพัดวูบเข้ามาทางช่องหน้าต่างไม้เก่าๆ สั่นคลอน สั่นคลอน เหมือนมีใครกำลังเคาะเรียก พอตั้งสติได้ก็พยายามข่มใจให้สงบ คิดว่าคงเป็นแค่ความฝันร้าย แต่พอจะขยับตัวเท่านั้นแหละ สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ หมอน หมอนที่ผมหนุนอยู่ มันหยวบลงไปเหมือนมีใครเพิ่งลุกออกไป ทั้งที่ผมนอนอยู่คนเดียว ขนลุกชันไปทั้งตัว ค่อยๆเอื้อมมือไปแตะ รอยบุ๋มนั้นยังอุ่น อุ่นเหมือนมีใครเพิ่งนอนอยู่ตรงนั้นจริงๆ ตั้งแต่วันนั้นผมก็นอนไม่หลับอีกเลย ได้ยินเสียงแปลกๆทุกคืน เสียงเหมือนคนเดินวนรอบเพิง เดินวน วนอยู่ข้างนอกนั้น ตีสามต้องเป็นเวลาตีสามเท่านั้น เสียงนั้นถึงจะดังขึ้น พร้อมกับกลิ่นสาบ กลิ่นสาบที่เหม็นคาวคลุ้งเหมือนปัสสาวะเสือ กลิ่นมันแรงขึ้น แรงขึ้นทุกที จนแทบสำลัก เมื่อคืน เมื่อคืนผมเห็นแล้ว เห็นเงาตะคุ่มคุ่มผ่านช่องหน้าต่าง เงาใหญ่ ใหญ่มาก เหมือน เหมือนสัตว์ร้ายอะไรสักอย่าง วันนี้ วันนี้ผมต้องออกไปจากที่นี่ ก่อนที่อะไรบางอย่างจะเข้ามา